สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาอยู่กับช่องรวมมิตรการเกษตรของแม่นกเด้อค่ะ มื้อนี้จะอยู่สวนมะเขียบ น้อยหน่าเด้อค่ะ จะเอาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ อั่น อยู่สวนเรามาให้ ให้เบิ่งเด้อค่ะ อ่า สำหรับคนที่เฮ็ดสวนมะเขียบ มะเขียบมันจะมีอยู่สองอันที่ ที่อยู่สวนนะคะ สวนเรานี่เด้อที่ปลูกเด้อ มีมะเขียบหนังกับบักเขียบฝ้ายนะคะ มะเขียบหนังก็คือ เอ่อ หน่วยมันเวลาที่เรากินมันก็จะเป็นเนื้อติดติดกัน จะแซ่บเด้อค่ะ มะเขียบฝ้ายมันก็จะเป็นแบบเวลาเราแกะเปลือกออกมันก็จะยุ่ยนะคะ แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะ ทีนี้มื้อนี้ถามว่าเรามาเฮ็ดหยังนะคะ อยู่สวนมะเขียบนี้ จะมาบอกพี่น้องว่าแยกออกจั่งใดว่าเป็นบักเขียบหนังหรือบักเขียบฝ้ายเด้อค่ะ ที่เราให้เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นมะเขียบหนังนะคะ พันธุ์ที่เราซื้อมานี่เป็นพันธุ์เขียวเกษตรนะคะ ลูกจะใหญ่นะคะ เนื้อจะหลายหนานะคะ แซ่บ แซ่บอยู่สวนเพิ่นนะคะ เนี่ยจะมาเบิ่งใกล้ๆนะคะว่าลักษณะของต้นภายนอกนี่มัน มันเป็นจั่งใดนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องนะ เนี่ยค่ะ สังเกตอยู่ใบมันเด้อค่ะเด้อ ใบมะเขียบหนังนะพี่น้อง เอาง่ายๆเลยมื้อนี้ เทคนิคง่ายๆสำหรับการเบิ่งว่าใบมันเป็นจั่งใด ลักษณะภายนอกมันเป็นแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง มะเขียบหนัง สังเกตใบเพิ่นนะคะ จะเป็นใบที่แบบเรียวๆยาวๆนะคะ เนี่ยค่ะ ถามว่าหมากเพิ่นเป็นจั่งใด หมากเพิ่นก็บ่ได้แตกต่างจาก อั่น บักเขียบทั่วไปล่ะค่ะ บ่ค่อยเห็นเนาะ แสงมันบ่มีนะคะ หมากมันก็คือหมากทั่วไปนี่แหละค่ะ ดูนี่นะคะ ดอก ดอกของเพิ่นเป็นจั่งใด ดอกของเพิ่นก็เป็นคือกันพี่น้อง จะแยกบ่ค่อยออก แต่ว่าโดยภายนอกแล้วนะ เราจะมองเห็นแบบ เออ ใบเพิ่นจะเป็นแนวนี้นะคะ เอาพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ว่า มะเขียบฝ้ายเด้อ ที่แบบว่าแกะออกมาแล้วเนื้อมันจะยุ่ยๆแตกออกจากกันนะคะ แซ่บคือกัน อ่า เบิ่งนะคะ ต้นข้างๆกันนี่เองเด้อค่ะเด้อ นี่ นี่นะคะ เป็นจั่งใดบัดนี้ เอาเรามาเบิ่งใกล้ใกล้พี่น้อง ใบของเพิ่นเด้อค่ะ มันจะเป็นใบที่แบบมนมน บ้านเราจะเอิ้นมนมนเนาะ นี่เด้ พี่น้องเห็นบ่ เทคนิคง่ายง่ายสังเกตเบิ่ง เป็นแบบมนมนใบมนมนเด้อค่ะ เนี่ยเลย เห็นบ่คะ นี่ อันนี้มะเขียบฝ้าย เพราะว่าหยังที่เรารู้จักคือเรามาปลูกเรียงกันไว้ ระหว่างสองต้นนี้คือเราซื้อมาแล้วเราบ่รู้ว่า อืม มันได้พันธุ์อิหยังกันแน่นะคะ ก็เลยปลูกเรียงกัน เนี่ยค่ะ สองต้นนี้นะ ปรากฏว่าลักษณะใบมันแตกต่างกันนะพี่น้องนะ ลักษณะใบมันแตกต่างกันเห็นบ่คะ นี่คือเขียบหนังใบเพิ่นจะแหลมๆนะ ใบเพิ่นจะแหลมๆนะคะ เดี๋ยวจะไปเด็ด เด็ดให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะ เทียบกันให้เห็นกันไปเลยนะคะ พี่น้องเพิ่นจั่งจะอ๋อนะคะนะ อ่ะ เสียสละไปหนึ่งใบ อันนี้คือเขียบหนังนะ เขียบหนังเด้อ อ่ะ เรามาเบิ่ง มาเบิ่งใส่ อันตัวนี้จะเป็นเขียบหนังนะคะ ตัวนี้จะเป็นเขียบฝ้ายเด้อค่ะ สังเกตง่ายๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดจะซื้อมาปลูกให้สังเกตเบิ่งเด้อค่ะเด้อใบมัน บางทีอั่นผู้เพิ่นขายเพิ่นก็เว้าง่ายง่ายคือเพิ่นก็ปลูกหลายอะเนาะค่ะ บางอันมันก็โยกย้ายกันหลายหม้องหลายที่มันอาจจะปนกันมาบ้าง แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง ก็แซ่บคือกัน แล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ เอ่อ เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ใดยังแยกบ่ออกนะ เห็นบ่ใบเพิ่นมนๆนะคะ ค่ะ สำหรับอยู่สวนเราก็โต โตอันเขียบฝ้ายตัวนี้นะคะ จะมีบ่หลายค่ะ แต่ส่วนมากมันจะเป็นเขียบหนังมากกว่านะคะ หนังตัวนี้ หนังเห็นบ่คะใบมันจะยาวๆนะคะ แหลมๆเนี่ยค่ะ ลูกตอนนี้ก็กำลังติดลูกค่ะ สวย ปีนี้ก็สวยนะคะ สำหรับผู้ใดอยากได้กิ่งพันธุ์นะคะก็ทักมาสั่งจองไว้ <laughs> จองไว้ก่อนนะคะ หรือผู้ใดอยากได้เม็ดพันธุ์นะคะ เม็ดพันธุ์ก็ให้ทักมาแจ้งได้ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเพาะพันธุ์ไว้ให้นะคะ สำหรับผู้ที่อยากได้ชื่นชอบน้อยหน่านะคะ ตัวนี้นี่เห็นปะคะสวยๆเลยนะคะ สวยค่ะ ถามว่าซุมนี้ปลูกได้จักปีแล้วเนี่ยค่ะ จริงๆตัวนี้นะมันปลูกได้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วค่ะ ได้กินปลูกสองปีแรกได้กินนะคะ ตัวนี้ค่ะสองปีแรกได้กินแล้วนะ ลูกใหญ่สวยค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาเทคนิคง่ายๆมาให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่ออ่าท่านใดที่ยังมีข้อสงสัยอยู่นะคะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะผู้ใดชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามแม่ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังแรงใจในการสร้างคลิปให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ